จ้าหวัดดีจ้ามื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำกุ้งสดจ้าพี่น้อง
ไอ้ก็เขาเต้นโจ้ยัง
อืม
เฮ็ดอุ่นอยู่เอ็นี่จ้ะยกเขา
มีความมันยังมาขึ้นมาอยู่แม่ความข้าไปต้มเกลืออยู่พี่น้อง
กินจักตัวกันนะ กินจักเครื่องกันนะ
น้ำกันหลายๆคนมันจะแซ่บ
ปิ้งปลา
มันตายบ่แม่
มันก็ได้แล้ว
นี่มันนั่งค่อยตาย มันก็ตายตอนต้นเนาะป่า
อืม
อันนี้ครับ
มัน มันเป็นเพื่อน ปลา อืม
บ่กลัว
มื้อนี้แม่ผักบุ้งไข่อันเอาบุญบ้านเพิ่นบ่ทันได้แล้วคัก
ดังนั้น
มันจังไหนจังว่าส้มจิ
อืม ดวงแล้วนะ
คิดว่าอยู่ได้หมู่บ้านนี่บ้าน แตะเก่ายายนางก็บุญบ้านเราเราสิบ่อยู่โดนดอกเราก็สิหนีมา
มันไปเที่ยวมั้งเว้ย
อืม ส่วนไปจากง่ายพวก น้ำเฮาเหรอ มีแต่เฮา
ตำมื้อใดก็เบิดมื้อนั้นนะตำบักหุ่งเฮา แซ่บกินได้ตลอด
ปลาปลาแดกเนาะ
บ่
มันก็ได้ตักหมอสองรอบ
ตักสองเที่ยแล้วบ่มื้อนี้
ต้องไปหุ่นบ่ออก
อืมมันคนละว่าสิเอื้อนกันสิข้านพระ ไปก็คือนั่งคอยเอ้ยว่าข้านพระ ไง ให้กินข้าวตำบักฮวง เออไป กินกับปีกไก่มันเก่งไก่
พาพี่น้องไปเบิ่งสร้าง สร้างเพิ่นเฮ็ดเรือนจ้ะพี่น้อง มาส้มสร้างกันเด้อมื้อนี้ ปาดเป็นตาปวดแขนเนาะ เฮ็ดอิหยังในห้อง
หึ ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ
ปวดแขนบ่ยายเหลีย
มันบ่อ่าน ไปขายหยาฟองยัง
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าผู้ใดชอบผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดอกเกศบ้านนาในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ